สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อีกหนึ่งวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยที่คนไทยจะได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยทรงตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมของประเทศและปูพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชนชาวสยามนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจนกระทั่งวันที่พระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้สำเร็จราชการพระราชวังประกาศว่าบัดนี้การเรียบเรียงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามสำเร็จสมบูรณ์และได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับถาวรเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชนชาวไทยในที่สุดและนี่คือกว่าจะเป็นไทย